มแถมแถม
สิหลับแล้วค่อยเจอลมเข้าไปอยากนอน
เอาสิ แม่ อยากนอนคือกันแล้วนี่ขนาด
เปิดกล้องแล้วเด้นี่
บ่กินยาเลยอยากนอน
เอา โอ้กินยาเราอยากนอน มารู้กินน้ำมากก็ปูแล้วก็อยากนอนคือกันนี่มันก็ซึมไปอยากนอน
บ่ได้เมื่อวานนี้กลับมาลงมาตลอดกับลูกพี่อ้วกแตกอ้วกแตนไหม
<laughs> มื้อวานฮะ
เอาเปิดกล้องแล้วได้บ่าเอาอัน
มื้อวานนี่บ่ได้มา ใครแม่นมาก็สิโทมอยู่
ว่าหันนะ
คอยกินกินเขา
อาจสิหากแตกหากแตนคือกัน <laughs> เมื่อวาน
ลงแต่รถลูกพี่ได้บ่ว่าหากแต่
อืม
อืม
เป็นหอดหนาวๆไปลงก็มาก็เอาเขามาในบ้านก็มานอนเลยเด้
อืม
แม่โทรมาจากลาวก็ยังว่าเอาซ้ำนี่ซ้ำนี่แหละข่อยยังว่าข่อยแต่มันเป็นยังไหม
อืม
อยู่มันก็เวียนหัวเวียนยังมาจากขี่อยากหักเลยไหม
โอ้
ไข้ขึ้นเลยแหละ
แป้งว่าหันเฮาได้เอาเงินให้ตัวไป
นั่นใครเนี่ย
อันที่ว่าเขาเจ้าฝากให้น้องระดาน่ะ
บอยังจ้ะ
ใน FC ฝากมาให้น้องระดามีแต่
อันนี้ให้
FC ไม่ออกนามไม่ออกนามกับแม่เตี้ยนี่ฝากมาแม่เตี้ย500 FC ไม่ออกนามผู้หนึ่ง300ผู้หนึ่ง200เป็นเงิน1,000
จ้ะ
เป็น 1,000 บ่
เออ1,000เพราะว่าถ้า
กับช่อง พ่อยังเฮงก็มีอยู่เด้มี FC เพิ่นฝากมานะครับมีคุณอมราพร200นะครับ แล้วก็คุณ
1,000 บาทเด้อ
รัชนูนะครับ
ขอบคุณมากๆเด้อค่ะ
ฝากให้ค่าขนมน้อง
คุณรัช
FC
ระดา
นูนี่500เป็นเงิน700บาท บ่มีเงินสดโอนให้เด้อ
จ้าขอบคุณครับขอให้เฮงๆปังๆเด้อ
เดี๋ยวจะโอนให้นะครับ
FC เอ้ยขอให้มีเฮงวดนี่
700 บาทนะครับที่ผ่านทางช่องพ่อเฮงนะครับ
ฝันดีอยู่เด้อ เอาเลขไปเสี่ยงนี่ฝันดีอยู่เด้อ
บางครั้ง
ฮะ
เว้าผ่านคลิปนี้เนาะที่ FC เห็น นนทิยากับพ่อเฮงกับแม่น้องระดาปล่อยคลิปไปปล่อยคลิปลงไปคลิปพระอาจารย์ปริศนานะคะ ที่มี FC โอนเงินมาเฮาบ่ได้อ่านชื่อเนาะเฮาโอนให้เพิ่นหลังไมค์แล้ว
ครับ
จ้า
ที่ว่าเฮาก็เลยบ่ทันได้เว้าเรื่องเงินเนาะเอาแต่ตัวเลขมาให้ FC ปล่อยด่วนๆไปเนาะ
ครับ
ปล่อยด่วนๆเพราะว่า FC
ของพระอาจารย์ปริศนา
เรื่อง
รอนานเนาะจ้ะเนาะ
แต่ว่าเงินก็ฮอดมือเพิ่นเบิดแล้วล่ะ
เงินบางครั้งบางคราวนะครับเฮาก็บ่อยากอ่านรายชื่อนะครับเพราะว่ามันมีปัญหากับทางช่องนะครับ
เสี่ยงกับการส่องปิวถ้าส่องปิวนี่ก็ยากเด้เนาะ
ครับคันช่องปลิวไปก็สิยากอีกหนึ่งแอดมินก็สิหมดน้าทำกินนะครับสอง FC ก็สิบ่ได้แนวทางของพระอาจารย์อีกนะครับ
บ่ได้แล้วสิไปเอานำช่องใดเพิ่นมีช่องนี้ช่องเดียวเนาะ
ครับ หลักฐานต่างๆนี่ก็แอดมินก็ได้ส่งให้พระอาจารย์เรียบร้อยหมดนะครับ ได้ส่งไปให้เพิ่นแล้ว ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องนะครับผมที่
คันไล่หน้าไล่หลังพระอาจารย์ก็สิเว้าอันนี้เนาะไล่หน้าไล่หลังมันก็สิได้หลักแสนกว่าบาทอยู่แล้วเนาะลุงเนาะงวดนี้เนาะ
ร่วมทำบุญกับเพิ่น ได้ทำบุญเพิ่นสิได้เฮ็ดได้สร้างอยู่ดอกครับ
เพราะว่าเพิ่นให้ล่างออกบนเนาะ
เพราะว่าเพิ่นก็เน้นตารางพระอาจารย์ก็ได้
65เนาะ
นะครับ
ล้างอย่างเดียวเม็ดเดียวฟันธงเม็ดเดียวขอรอ
เพิ่นก็มั่นใจของเพิ่นเนาะ
แล้วคลิปนี้เฮาตั้งใจว่าสิถามแม่น้องระดาบ่ลุง
ก็ว่าสิถามอยู่เดี๋ยวอัน พอเฮงขอโชว์นี่เด้อเพราะว่าคลิปอาจารย์ปริศนาบ่ได้โชว์ให้เบิ่งนะครับว่าโอนเงินให้เพิ่นไปนี่นะครับ พอเฮงนี่ส่งทางรายชื่อนะครับส่งทางรายชื่อนะครับไปให้เพิ่นแล้วก็ ส่งไอ้นี่ไปพร้อมนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนมาเนาะนะครับ แต่ว่าบ่โชว์หลายนะครับเด้อโชว์หลายบ่ได้นะครับ นี่ส่งรายชื่อกับยอดไปให้เพิ่นเรียบร้อยนะครับ เด้อ อ่ะนนทิยา ถามแม่น้องณดาเพิ่นว่าจั่งใด
ได้ยินแม่น้องณดาเพิ่นว่าเพิ่นเสี่ยงเลข เสี่ยงแล้วเพิ่นฝันดีได้ทองอะนะก็เลยข้องใจเลยขอตั้งกล้อง
เออฝันว่าได้ทอง
อืม
แต่ว่าได้เส้นน้อยพี่น้องบ่แม่นเส้นใหญ่เนาะ
น้อย
เส้น
ปิดคำ
ส่ำใดเส้นละบาทหรือ2
น้อย
บาท
โอ้ยประมาณสลึงหนึ่งอะประมาณนี้แหละแต่มันเป็นสร้อยอะนะมันเป็นสร้อยแบบว่าเขาเรียกหยังเป็นแฟชั่นอะนะเป็นตัวตรงซื้อ
อืม
จี้มันเป็นตรงซื้ออัน
อืม
ตรงซื้อพวก A B C D อย่างเงี้ยจ้ะ
อ๋อแต่ว่าเป็น
อืม
แล้วเป็นสร้อยทอง
สร้อยทอง อื
แล้วก็พันเอาไว้
ม
ยาเนี่ยยาแดงเพิ่นเอากล้วยมาให้มีแต่คนเอาของมาให้ไหม
บ่
แน่
ก็ฝันดีเนาะข่อยว่า
ในฝันได้กล้วยแล้วก็ได้ทอง
แม่นจ้ะ
เลขเอาไปเสี่ยงได้ยินว่าเสี่ยงเลขหางเดียวเลขของใจก็ขอตั้งกล้องเสี่ยงตัวใดเพื่อ FC ไปซื้อ
เสียง 81
เสียง81
1จ้ะ
81เลข
เลขคนที่เพิ่นบอก56ไหมจ้ะก็เลยลองเสี่ยงเบิ่ง
อ๋อเล ขพ่อผู้คนเมานั่นบ่
จ้ะ
โอ้เอาเลขคุณพ่อเนี่ยมาเสี่ยง
เอาเลข 81ไปเสี่ยง ฝันว่าได้
81กับ 78 กับ 78เสี่ยงสองโตสองคู่
กับ เสี่ยงสองตัวคือตัวเดียว 81กับ78
จ้ะจักตัวใดได้สิเข้าพี่น้องเอ้ย
เอาเลข 81กับ78ไปเสี่ยง
แล้วก็ฝันว่าได้ทอง
ฝันตอนแรกว่าย่าเอากล้วยมาให้ก่อน
กับกล้วย
กล้วยสุกได้สุกก็ลามมันเด้อพี่น้องเพิ่นเอามาให้บัดนี้ว่าได้ไปร้านทองแล้วไปเลือกทองแต่ว่ามันเส้นประมาณสลึงหนึ่งนี่แหละทองนะ
อืม
บ่แม่นว่าเส้นใหญ่ดอกความฝันน่ะ ฝันแต่แม่นจ้ะบ่ได้ฝันหลายดอกก็สะดุ้งตื่นว่า
ฝันได้ทองก็ได้กล้วย
จ้ะ
ฝันดีได้เนาะลุงเนาะ
ลมเลย ลมแห้งเด้อพี่น้องจะสิหลับข่อยก็ได้
ฝันดีต่อ
ว่าแม่น
กัดฝันว่าได้ท้องนี่สุดยอดเลยเด้
งวดที่แล้วยังฝันเนาะฝันว่าได้ทอง
แม่น
ได้กล้วยเอางวด
งวดที่แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ว่าหันเพิ่นก็ฝันว่าได้กล้วยได้ทองคือกัน
เอาลองเสี่ยงเบิ่งว่าคำว่า
ก็บ่รู้ว่าสิเข้าอันใดนะ
ก็เลยว่าลองเสี่ยงก่อนนะแล้วก็เลยเขียนไว้ไหมพี่น้องเขียนไว้แล้ว
อืม
เสี่ยงแค่สองตัวนี่บ่
อันฝัน แม่นจ้ะ
81กับ
กับ78
78ตัวส่วนตัวแม่น้องณดามักตัวใดเลขนั่นนี่
มัก78มักแฮง
ถ้าเหตุและผล78เป็นหยังคือมัก
ฝันว่าอันนี้ลุงเฮงเนาะพี่น้องเว้าความมาคือลุงเฮงบ่ได้มาเมื่อวานนี้เฮงบ่ได้สัมภาษณ์นำ
อืมบ่ได้สัมภาษณ์ฟัง
ฝันว่า
เว้าสู่ฟังแหน่ FC พญาเฮงอยากรู้จัก
ได้ไปหยังกับหญ้าแดงนี่แหละ
ครับ
ไปกับหญ้าแดงกับลูกเพิ่นไปอยู่หน้าเพิ่นพู้นหน้าอยู่เพิ่นเขื่อนพู้นแหมจ้ะ
ครับ
จักเขาเจ้ามีงานหยังในความฝันว่ามีเฮากินข้าวกินหยังไหมจ้ะแล้วมีแม่หญิงผู้หนึ่งย่างเข้ามา แต่ว่าแต่แปลกตรงที่ว่าเพิ่นหันนั่งหันข้างๆให้บ่ได้หันหน้าให้เฮานะ
อืม
เพิ่นบ่แม่นคนที่เพิ่นบ่สู้หน้า
แต่ว่าแนเบิ่งก็บ่มีก็บ่แม่นคนรู้จักข้อยดอกข้อยก็เลยถามย่าว่าเจ้ารู้จักบ่แม่หญิงผู้นี้ ย่าก็ว่าบ่บ่จักเพิ่นว่าจั่งซี้แหมแล้วแม่หญิงเลยว่าบ่มีผู้ใดจักข้อยดอกข้อยเป็นผีเลาว่าจั่งซี้แหมจ้ะ
อืม
เราว่าเราเป็นผี มาบอกอัน เราบอกเลขพร้อมเด้
แล้ว
แต่ว่า78มันเป็นทะเบียนบ้านที่ข้อยไปกินข้าว
เลขบ้าน
ตัวแดง 78ตัวแดงเลย้มันเป็น
โอ
เขาเจ้าติดเลขบ้านไว้เลย
ติดแนมไปเป็นเลขบ้านเลยตัวสีแดงเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
ตรงอันนี้ค่ะ
นี่แหละเหตุและผลที่เอา 78มา
เอ้า
ก็เลยคิดว่า
เสี่ยง
เจ้าของก็แล้วผีเพิ่นให้75แม่นบ่แต่ข้อยเพิ่น
อืม
มัก มัก78แหม
อ๋อเลขผีบอก 75ในคลิปนั้นเนาะที่เฮาลงไป
เออเพิ่นบอก 75 แม่นจ้ะเพิ่นบอก75ถ้าออก75แล้วมาเด้อมาเฮ็ดอันไปเฮ็ดสังฆทานให้ข้อยเด้อ ข้อยชื่อจันหอม ข้อยชื่อจันหอมบุญหล้าเลาบอกนามสกุลพร้อมเด้
เลขผีจันหอม
อืม เฮ็ดสังฆทานให้ข้อยเด้อเพิ่นบอกให้เฮ็ดสังฆทานให้
นามสกุลพร้อมเนาะ
แม่นบอกนามสกุลพร้อมไหมจ้ะ
นามสกุลบุญล่า
ประมาณ 30กว่าๆแหละมันยิ่งยังบ่ทันแก่ปานใดดอกจ้ะ แต่ว่าหนูก็บ่เคยเห็น
อืม
ถามย่าย่าก็บอกบ่เคยเห็น เพิ่นเลยบอกว่าเจ้าบ่เคยเห็นข้อยดอกข้อยเป็นผีแล้วว่าจั่งซี้แหม
ปาดคือเว้าได้คักแท้
เอาคือเว้าคักแท้
จ้ะ
ผีบอกเลข75หางเดียวคันเลขออก75ให้ไปทำบุญให้เพิ่น ผีชื่อจันหอมบุญล่า
จันหอมบุญหล้าบอกนามสกุลพร้อม
นามสกุลนี่มันมีอยู่ในบ้านนี้ได้ล่ะ
เบิดคุ้ม
แม่นบ่
เบิดบ้านคำหมดแก้วนี่บุญหล้านี่หลายคักแหมพี่น้อง
นะคะ แต่เลขแม่น้องระดาไปเสี่ยงนี่คือเลข81กับ78 ที่ว่าเลขบ้านฝันว่าได้ไปนั่งกินข้าวอยู่บ้านเลขที่ 78เสี่ยงแล้วฝันว่าได้ทองก็ได้กล้วยเนี่ยแต่ว่าเลขผีที่ฝากมาลงว่าคันเลขออก75นี่ให้ไปทำบุญให้เพิ่นผีเพิ่นชื่อจันหอมบุญล่า
แม่นจ้ะ สองคู่นี่จักได้อันใดสิเข้า
โอ้ยมันหมดบ้านเนี่ยนามสกุลบุญล่าเนี่ย
มันเบิดบ้านเด้แต่ว่าคำนามสกุลบุญหล้านี่เบิดคำหมดแก้วเลยล่ะ สิไปสอบถามก็ยากแต่ว่าที่ผีนี่ก็เพิ่นก็อายุบ่หลายดอกประมาณ30 กว่าๆดอก
แต่ว่าตัวเลขที่เสี่ยงที่ว่าได้ทองได้กล้วยคือ81กับ 78 75บ่ได้เสี่ยงบ่
จ้ะ บ่ข้อยว่าที่แรกข้อยสิเสี่ยงคู่เดียวเด้
บ่
แล้วจักคิดจะได้ไปเขียนสองคู่แล้วเอาไปนอน
แล้วมื้อใดสิเสี่ยง75
เดี๋ยวมื้อแลงแต่ก็บ่แน่นอนเด้บางทีเสี่ยงก็บ่ฝันเด้คือเลขน้องดางวดที่แล้วนะ
อืม
65ก็บ่ฝันเนาะ
65 95ทั้งลอตเตอรี่เห็นบ่ข้อยเอาไปเสี่ยงก็บ่ฝันเงียบกริบ
อื
ผัดมันผัดบ่ออกแหม
ม
เนาะ
แต่ว่าก็เว้ากันตามตรงเนาะ1กับ7ตัวเดียวกันเด้81กับ71อาจสิเป็นตัวเดียวกันเลยเด้
คือมันก็ อืม จักแล้วนี่ก็บ่รู้
ก็บ่แน่เนาะ
เนาะ
เนาะเออ
บ่แน่
แม่นอยู่จ้ะ
ตามตำราเพิ่นว่าเพิ่นก็
อืมแม่นๆ
เลข 7กับเลข1มันเป็นเลขคล้ายๆกัน
ว่า 7กับ 1ตัวเดียวกันเพิ่นว่า คันว่า71โอ้ย81กับ 78 นี่มันตัวเดียวกันนะ
คืองวดอันที่มันออก 67 น่ะ ข้อยเสี่ยงเมื่อคืนแรกข้อยก็บ่ฝันเงียบซีรีอยู่
อืม
แม่น
บัดมาฝันว่ามาฝันคืนสุดท้ายพี้แหมคืนเลขคือมื้ออื่นมาสิเลขสิออกจั่งมาฝันว่าได้ทองจั่งซี้แหม
เออ อ
เลขงวด
คือมันบ่
ืม
67
แน่นอนเดะความฝันความเสี่ยงเรานี่ก็เดะ
คือ
บ่แม่นว่าเสี่ยงปุ๊บฝันปั๊บบ่แม่น
แม่น
เพิ่นอาจสิมา เน้นให้บัดสิเป็นโชคลาภเลยเนาะ
แม่นจ้ะช่วงที่มันออก6 67ข้อยก็เอามาเสี่ยงเสี่ยงสองคืนก็บ่ฝันเงียบซีรีอยู่บ่มี
มื้อสิเฉลยเลย
บางครั้งก็มาฝันทีหลัง
อิหยัง เออบัดมาฝันทีหลังว่าเจ้าของได้ทองเส้นบักใหญ่2บาทน่ะแหม
อืม
อะแล้วเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ทองกับ ได้กล้วยนี่ตอนเวลาใด
ลุกมาได้4ทุ่มเนาะ นอนประมาณ4ทุ่มกว่าๆ เพราะว่ามาตอนเย็นข้อยนอนไวอยู่เมื่อวานข้อยกินยาเนาะกลับมาข้อยกินยานอน ประมาณ4ทุ่มกว่าๆแหม นึกได้เออเอาเลขเสี่ยงก่อนนะ
อืม
ก็เลยมาจดไว้แล้วก็เอาใส่หมอนแล้วก็นอนไปเลย
บัดนี้ไปฝันตอนใดบัดนี้
เออ ว่าสิฝันเลาะๆประมาณตี 4กว่าๆเด้อ
ตี 4จังมาฝัน
เพราะว่าข้อยลุกมาข้อยรู้เมื่อมาแหมข้อยก็เลยกดเบิ่งโทรศัพท์โอ้ตี 4กว่าเกือบตี 5แล้วแหม ว่าไงฝันตอนเช้าซะ
อืม
ฝันตอนเช้า
อืม
ดีเด้อเนาะฝันเราสิแกล้งดี
จ้ะ
เขาเจ้าว่าฝันก่อนสิแจ้งกับฝันตอนตี 4 ตี 5นี่ไป เขาเจ้าว่าแม่นเด้
มัน
เพิ่นว่ากันฝันแต่เว้นนี่เพิ่นว่าผีหัวหลอน
ตามตำราเขาจะว่าฝัน
โย่พี่อุดรเขาก็พอแล้วเห็นบอกงวดก่อนนะ38น่ะ
อืม
โอ้ยข่อยยังบอก FC ถามข่อยยังบอก38 38ข่อยมักเนาะ
เพิ่นฝันเวลาใดอัน38 น่ะ
อันละตี 2บอกตีเอ้ยตี 2หรือตี 3ข่อยจำบ่ได้เลย
เนี่ยก็เป็นนั่นอยู่นะ
ก็บ่เข้า
บ่เข้าพี
บ่เข้าเนาะ38เนาะ
่หัวร้อนข่อยว่า
มันเวลาใดก็สร้างเด้อพี่น้องมันมีผีจริงผีปลอมเนาะ
ลงจนยางเดียงเนาะ38
<laughs> อ้าวพี่น้อง
พอยังเฮงยางเดียงหมู่นี้ 38มื้อนี้ตั้งใจว่าสิมาให้อยู่ให้บ่ลงดอกเอ้าได้ตัวใหม่ไปแล้วก็เอาตัวใหม่นี่ล่ะ
คลิปนี้แม่น้องระดาเอาเลขไปเสี่ยงไว้คือ 81 กับ 78 38 81 8 81กับ78นะคะ เพิ่นฝันว่า ได้ทองกับได้กล้วยสุกนะคะแล้วก็เลขผีฝากมาลงนั่นคือ75ถ้าเลขออก75เนี่ยไปทำบุญให้ผีผีชื่อจันหอมบุญล่านะคะ
เดี๋ยวสิเสียงกัน
จำ ฮอดชื่อผีได้พี่น้องเอ้ย
เอาเพิ่นบอกเนาะเพิ่นบอกก็จำได้
เพิ่นบอกเลยแม่นบ่
แม่น
บอกเลย
ข่อยซื้อจันหอมบุญหล้าเด้อคำเลขออกมาแล้วไปเฮ็ดสังฆทานของข่อยเด้อ
อืม อ
โอ้ยเขาเป็นเรื่องจืริงของสิถามอยู่เจ้ามาตัวข่อยบ่แม่นบ่
ม อืม
พี่งวดก่อนก็หามเสลียงมาพุ่นน่ะ
เนาะเอาบ่เข้าเนาะบ่เข้าเนาะ
38 โอ้ยข่อยก็ยังว่า
นั่งเสลียงมานี่ล่ะก็ลุงก็มั่นใจว่านั่งเสลียงนี่เจ้าเมืองคักๆ
เออ แม่นเนาะ
เออแม่นเจ้า
เออ
คิดว่าอยู่
เมืองเนาะ
เออ
เอาคักๆของข่อยยังคิดไผถามข่อยก็มัก38 38ข่อยว่า
อันเลขอันผีงวดอันน้องยาน่ะให้079ยังมาออก3ตัวท้ายงวดนี้อยู่เด้
ออก3 ตัวท้าย
ที่ FC เพิ่นฝากเงินมาเนาะ
มันบ่ นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยมันบ่แน่นอนดอกอีหยังก็ได้
ทำบุญ
แม่นบางทีเราตั้งใจเสี่ยงก็บ่ฝันคืนเราเสี่ยงบ่ฝัน
นะครับ อยู่กับดวงของเฮาอยู่กับ
ขอบคุณแม่น้องระดาหลายๆเด้อ
โชคของเฮา
จ้า
ค่ะที่ให้แนวทางให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่น้องณดานะคะ
ครับให้เฮงๆปังๆนะครับเด้อ
ไป